เขาบ่เห็นเราไหม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของพ่อเปียนะคะ พ่อของลูกๆนะคะ พี่น้องคะ ก็เลยไปย่างโลตัสมื้อเช้านี้ แบบว่า ซื้อหยังให้พ่อดี คันแบรนด์ก็คือสิหลายแล้ว ก็เลยเอากาต้มน้ำร้อนค่ะพี่น้องค่ะ ให้เพิ่น ให้พ่อได้ชงกาแฟค่ะพี่น้อง ชงกาแฟ ชงโอวัลตินนะคะพี่น้องค่ะ ไปพี่น้อง พ่ออยู่ไส พ่ออยู่
เมื่อกี้ผมก็เห็นเราอยู่นี่อยู่
เออ เราคือไหว้พระอยู่นี่อยู่ แล้วคือได้ลำโพงกันบลูทูธ
ครับ ประสานกับผู้ใดครับ
<laughs>
พ่อดีค่ะ ไปไปไป พ่อมาดี
อะไร
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
วันเกิดใคร วันเกิดใคร
เอาวันเกิดพ่อค่ะ
เอาวันเกิดเมื่อนี้สิ
พ่อเอา บ่ฮู้เลยค่ะ เพิ่นโพสต์เต็มอยู่
เจ๊ อิหยังเนี่ย
ตามใจกาต้มน้ำฮ้อน
กาต้มน้ำฮ้อนค่ะ บ่แม่นค่ะ กาต้มน้ำฮ้อน
หนูได้แห้งแฟ่
กาแฟ
แห้งแฟ่
พอดีเลยกาต้มน้ำฮ้อน
สายไฟพอตัวเนี่ย สายไฟให้หัก
บ่ ตัวนี้ พ่อนอนหลับดูนะ บ่ค่อยขึ้นร้องเพลง หนูก็เลยแฟ่มาให้พ่อสุขภาพ
ขอให้มีความสุขความเจริญ เดินทางไปตลอดปลอดภัย อย่าให้ปัญหา อย่าให้ผ่านหาจะเป็นโชคของชัยเหรียญหาวิธี ให้คนหาคนหาคนสุขคนสุขปัญญา มันคนหัวกาหักเด้อ
หัวตึม
หัวตึม
ให้พ่อมีความสุขหลายๆ
ว่าใส่อยู่เตียง
สุขนะ
ยืมปากกาใส่
โอ้ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เว้ย เอาปิดปิด
เพิ่นได้กาน้ำฮ้อนเป็นของขวัญค่ะ จากตุ๊บตับไก่ทอง แล้วก็ได้กาแฟจากพี่น้ำกับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นถือพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเพิ่นถือ น่าเอ็นดูมากเลยทุกคนค่ะ
ผู้ที่เขารถมาฮับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพ่อค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะพ่อ
มอเตอร์ไซค์มา